ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเสียงกล้าว กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณ พระธรรมพุทธิวงศ์ วัดพุทธาราม ประเทศเนเธอร์แลนด์ ประธานสหภาพพระธรรมทูตไทย ในทวีปยุโรป กราบแทบเท้าพระมหาเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง ขอเจริญพรสาธุชน ยอดกัลยาณมิตร ผู้ขนขวายในการศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุกท่านทั่วโลก เกล้ากระผมพระมหาธรรม noon ธรรมินทชโย ตัวแทนคณะสงฆ์และกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายอิตาลี ประเทศอิตาลี จะขอโอกาสได้เกริ่นนำความเป็นมาเป็นไปของวัดพระธรรมกายอิตาลี ประเทศอิตาลีสักเล็กน้อย ดังนี้ วัดพระธรรมกายอิตาลีตั้งอยู่ที่แคว้นเปียมอนเต จังหวัดโนวารา อำเภอวาเปรียวดาโกญา อยู่ทางภาคเหนือของประเทศอิตาลี วัดพระธรรมกายอิตาลีจุดเริ่มต้น เริ่มเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาธุชนคนไทยที่อยู่ในประเทศอิตาลี มีความสนใจในการศึกษาพระพุทธศาสนา และมีใจใฝ่ในการทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา สั่งสมบุญกุศล ได้กราบนิมนต์พระภิกษุจากวัดพระธรรมกาย ที่มาศึกษาด้านพระพุทธศาสนา อยู่ในเมืองเบรเซีย ให้มาแนะนำการปฏิบัติธรรมและนิมนต์มาเป็นเนื้อนาบุญให้แก่สาธุชน จนกระทั่งมีการรวมกลุ่มกัน สร้างบุญสร้างกุศลกันอย่างเหนียวแน่น มีความพร้อมที่จะดำเนินการปักหลักพระพุทธศาสนาในประเทศอิตาลี ในช่วงกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงได้ดำเนินการรวบรวมปัจจัยกันคนละเล็กคนละน้อยพร้อมใจกัน ซื้ออาคารพร้อมที่ดินจำนวนหนึ่งอาคาร ประกอบไปด้วยอาคารสามชั้น ที่ดินสามไร่โดยประมาณ สถานที่ตรงนี้เคยเป็นร้านอาหารเก่า จึงมีสถานที่กว้างขวางเหมาะกับการจัดกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง และก็สมมุติขึ้นมาเป็นเขตวัด โดยการนำของพระเดชพระคุณ พระวิเทศภาวนาธรรม วิ วิโรธ วิโรจโน เป็นผู้นำในการซื้อพร้อมด้วยคณะสงฆ์และทางทีมงาน ในปัจจุบันนี้มีพระอาจารย์ พระมหาอิทธิพงษ์ปัญญาวังโส พรรษาที่ สามสิบเอ็ด เป็นเจ้าอาวาส ส่วนเข้าพรรษานี้มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่ด้วยกันสองรูปคือ เกล้ากับผม พระมหาธรรมนูญธรรมินทชโย พรรษาที่ สิบเจ็ด และพระมหานรงศักดิ์ชุติชโย พรรษาที่ สิบเจ็ด ปัจจุบันวัดที่เป็นสาขาของวัดพระธรรมกายในอิตาลีมีด้วยกันสองวัดคือ หนึ่ง วัดพระธรรมกายอิตาลีอยู่ที่แคว้นเปียมอนเต จังหวัดโนวารา อำเภอวาเปรียวเรโกเนีย อยู่ทางภาคเหนือของประเทศอิตาลี สอง วัดพุทธเวนิส ตั้งอยู่ที่แคว้น เวเนโต จังหวัดเวเนเซีย อำเภอมาเตลาโก อยู่ทางโซนภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอิตาลี วันนี้คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายอิตาลี ได้รับบุญสาธยายพระไตรปิฎก เป็นกิจกรรมสาธยายพระไตรปิฎกสี่ทวีป โดยมีพระธรรมทูตในโซนโอเชียเนีย เอเชีย ยุโรป และโซนอเมริกา ถ่ายทอดสดผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดับเบิลยู บี ดี โอ องค์การพระธรรมทูตโลก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบแปดนาฬิกาตามเวลาโซนยุโรป ก่อนที่ พระอาจารย์และสาธุชน จะได้ฟังสาธยายพระไตรปิฎก กราบนิมนต์และก็ขอเรียนเชิญสาธุชน ได้ชมสื่อแนะนำวัดพระธรรมกายอิตาลีสักเล็กน้อยเป็นลำดับสืบต่อไป ลำดับต่อไป จะเป็นการสาธยายพระไตรปิฎก เล่มที่สิบเอ็ดสังยุตตนิกายมหาวรรคหน้าที่หกสิบห้าถึงหน้าที่หกสิบห้าเป็นลำดับสืบต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุท ธัสสะ พระบาลีมีเนื้อหาว่า สาวาทินิทานังไสยถาปิภิกขเวยานีกานิจิชังคลานังปานานังปทาชาตานิสาภานิตานิหาติปเทสโมทานังคาชันติหาติปทังเอตังอาคมาคายติยทิทังมหันตาเตนะเอวะเมวะโคภิกขเว เยเกจิกุสลธรรมาสาเพเตอัปปมาทมูลกา อัปปมาทสโมสรณาอัปปมาโทเตสัง ธัมมานังอาคมาคายติอัปปมาตาเสตังภิกขเว ภิกขุโนปาติกังขังอริยังอาทังคิกังมาขังภาเวสติอริยังอาทังคิกังมาขังพาหุลิกเรสติติกทานจะภิกขเว ภิกขุอาปมาโตอริยังอาทังคิกังมาขังภาเวติอริยังอาทังคิกังมาขังภาหุลิกโรติอิทาภิกขเว ภิกขุสัมมาทิฏฐิงภาเวติวิเวนิสิตังวิราคณิสิตังนิโรธนิสิตังโวสาขปรินามิงสัมมาสมาธิงภาเวติวิเวกนิสิตังนิโรธนิสิตังโวสาขปรินามิงเอวังโคภิกขเวภิกขุอัปปมาโต อริยังอาทังคิกังมาขังภาเวติอริยังอาทังคิกังมาขังภาหุลิกโร ติ ติ เนื้อหาแปลเป็นภาษาไทยว่า ปทสูตร กุศลธรรมทั้งปวงมีความไม่ประมาทเป็นมูล สาวัตถีนิทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายรอยเท้าของสัตว์ทั้งหลายผู้สัญจรไปบนแผ่นดิน ชนิดใดชนิดหนึ่งทั้งหลายนั้น ย่อมถึงความประชุมลงในรอยเท้าช้าง รอยเท้าช้างบัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่ารอยเท้าเหล่านั้นเพราะเป็นรอยเท้าใหญ่แม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งทั้งหมดนั้นมีความไม่ประมาทเป็นมูล รวมลงในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทบัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่ากุศลธรรมเหล่านั้นฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความไม่ประมาท พึงหวังข้อนี้ได้ว่าจักเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด จะกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุผู้ไม่ประมาท ย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด อย่างไรเล่า ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอันอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ไม่ประมาท ย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แล จบปทสูตร ดังนี้ ขอความเจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดขึ้นแด่สาธุชนผู้ใคร่ในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอความปรารถนาที่สาธุชนได้ปรารถนาไว้ดีแล้วอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยกุศลก็ขอให้สำเร็จผลดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้วจงทุกประการ เมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนาปฏิบัติธรรม ก็ขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานจงทุกท่านทุกประการเทอญ กราบขอบพระคุณพระมหาเถรานุเถระทุกรูป ที่ให้โอกาสวัดพระธรรมกาย อิตาลีประเทศอิตาลีได้สาธยายพระไตรปิฎก ในสี่ทวีปกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูงครับผม